สวัสดีค่ะ พบกับ Jarukun channel กันอีกแล้วค่ะ วันนี้ Jarukun channel ชวนมาดู ข้าวกอขอสี่สิบเก้านะคะ ที่ไร่พิมพ์พิมพ์นะคะ แล้วก็ มาเก็บผักกาดหัวนะคะ เพื่อไปทำแกงส้มค่ะ ไปดูเลยค่ะว่าเราปลูกผักกาดหัวได้ผลไหมนะคะ แล้วก็ข้าวกอขอเป็นยังไงค่ะ ตอนนี้นะคะข้าวกอขอสี่สิบเก้าของเราก็อายุได้ประมาณห้าสิบวันแล้วนะคะ ก็คือเดือนกว่าๆนะคะ ก็มีความสูงประมาณนึงนะคะ แล้วก็สีเขียวนะคะ แล้วก็มีออกปนเหลืองเล็กน้อยนะคะ ไม่แน่ใจว่าเหลืองจากอะไรนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำการแก้ไขกันค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปดู ผักกาดหัวนะคะ ที่เราได้ปลูกไว้ค่ะ ไปดูกันค่ะ ไปเก็บผักกาดหัวกันค่ะ และนี่ก็คือผักกาดหัวนะคะ ที่เราปลูกไว้นะคะ เราปลูกแบบหว่านนะคะ เราไม่ได้ทำแปลงนะคะ ก็ไม่น่าเชื่อนะคะ เขาสามารถให้ผลผลิตเราได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปลองเก็บเขาดูค่ะ ว่า หัวเขาเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะ ต้นผักกาดหัวของเราค่ะ เขาก็จะมีหัวโผล่ขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ แบบนี้เราก็สามารถที่จะเก็บได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะลองดึงนะคะ ดูนะคะ แล้วก็เก็บลองดูซิว่าหัวเขามีความใหญ่ มีความยาวแค่ไหนนะคะ นี่ขนาดปลูกแบบหว่านหว่านไปนะคะ ก็ยังได้ผลผลิตเลยค่ะ ถ้าเราทำแปลงปลูกแล้วก็มีการ เขาเรียกนะพรวนดินข้างล่างก่อนนะคะ หัวเขาน่าจะใหญ่กว่านี้ค่ะ นี่นะคะ ลองดึงมาหนึ่งต้นค่ะ เขาก็สามารถดึงให้หลุดมาง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ
ขอดึงสักต้นดิ
ผักกาดหัวของเราค่ะ
ต้นไหนอะ เนี่ยเนี่ยได้นะ เฮ้ยเดี๋ยวดึงต้นนี้นะคะอ้าว
เดี๋ยวเราก็จะทำการดึงเลยค่ะ อันนี้ก็คือผักกาดหัวค่ะ ดึงง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ เก็บหัวต่อไปกันเลยค่ะ
พอแล้วมั้ง ที่ดึงไปนั่นก็หลายหัวแล้วเนาะ เออนี่คือต้นแตงกวานะคะ แต่ว่ามันโดนแมลงกัดบ้างบางส่วนเนาะ ไหน นี่ต้นฟักทอง นี่ก็แตงกวา
และนี่ก็คือต้นแตงกวานะคะที่เราปลูกไว้ค่ะ ตอนนี้
เคยเห็น
แมลงได้แทะใบไปแล้วค่ะ
เคยปลูกที่บ้านกินแตงกวา
ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้
ต้นถั่วตอนนั้นอะ
สารเคมีเลยค่ะ
พอมันออกดอกมาปุ๊บมันก็โดนแมลงกิน
ต้นแตงกวาเหมือนกันค่ะ
มันก็
ใบต้นแตงกวานะคล้ายๆกับใบต้นฟักเหมือนกันนะคะ
ไม่มีฝักมาให้เรา เออต้นต้นต้นแตงกวานี่ใบใบมันก็เหมือนกับ ต้นฟักต้นอะไรเงี้ยเนาะ คล้ายๆ มันสั้นปะ
ได้ผักกาดหัวมาแล้วนะคะ เราก็นำมาล้างน้ำนะคะ ในเหมือง ข้างๆนาของเราค่ะ
ก็จะมีเพี้ยไง ไส้คือ
ดูที่ใบของต้นผักกาดนะคะ เขาก็มีแมลงแทะค่ะ
สีดำ
แต่ก็ยังดีนะคะที่ยังมีหัวให้เราได้รับประทานค่ะ
อะไรอะไอแตงอะเหรอ
และนี่ก็คือผัก ที่ไร่ของเรานะคะ มีผักกาดหัวค่ะ แล้วก็ผักกาดกวางตุ้งค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปทำการแกงส้มได้ค่ะ ก็มีปลานะคะ ก็ทำแกงส้มได้เลย ใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกิ๊งกิ๊งกันด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะครั้งต่อไปเราจะทำคลิปอะไรนั้น
ก็มีเทคนิคเนาะ ทำอะไรก็
ก็ฝากติดตามกันด้วยค่ะครั้งนี้ Jarukan Channel ต้องไปก่อนค่ะ ขอตัวไปทำแกงส้มก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะ